สวัสดีครับพบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเรือนะครับ เป็นการ ยึดนี่นะครับยึด ตู ยึดช่วงที่เฮาว่างตูเรือนี่นะครับกับข้อจอ แต่ว่าภาษา เอิ่นคนละอาจจะเอิ่นคนละภาษาครับอุปกรณ์ที่เฮาใช้นี่คือ นี่ครับน้ำยาเรซิน แล้วก็โตเร่ง แล้วก็แปรงนะครับ แล้วก็ไม้ข้นน้ำยา แล้วก็ขาดบ่ได้ครับตัวนี้เป็น ใยไฟเบอร์นะครับเฮาฉีก ขนาดนี้นะครับบ่ต้องฉีกใหญ่ ฉีกประมาณช่วงนี้ประมาณ5เส้นหรือ6เส้นนะครับ บัดนี้เฮาก็จะเริ่มสมน้ำยานะครับบัดนี้ ตัวน้ำยาเฮาใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเร่ง มื้อนี้อากาศสิร้อนแหน่เฮาก็ใส่หน่อยๆก็ได้ครับ นะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ วิธีคนนี่เฮาก็ คนช่วงกลางให้มันแตกออกทั้งข้างบัดนี้ก็ ไม้ตัวนี้แล่น รอบนะครับเพื่อมันจะได้เข้า คนให้มันได้เข้านะครับ คนไปเรื่อยๆคนซ้ายคนขวา นะครับ คนแล้วเราก็เริ่มยาเลยนะครับบัดนี้ นี่ครับมาเบิ่งขั้นตอน การ ที่เราจะยานะครับ ตัวนี้เราก็ฉีกบ่ต้องเฮ็ดยาวนะครับ ประมาณนี้แหละครับยาวประมาณนี้ เราก็ฉีกเตรียมไว้เลย นะครับ วันนี้เราก็ ลงน้ำยานะครับ ทาน้ำยาก่อน ทาน้ำยานี่ก่อน ทาน้ำยาใส่หม่องที่เราจะแปะนะครับแล้วก็ แปะตัวนี้เข้า นี่ครับ เราก็จะไล่ขอบ ไล่ด้านบนก่อนนะครับเพื่อให้มัน น้ำยามันได้อิ่ม ก่อนให้ผ้ามันอ่อนไว้ นี่ครับ ให้มันอิ่มๆไว้ก่อน เราจะเพิ่งเอาเข้าไปนะครับแล้วก็ แผ่นฟังทางนี้ เฮ็ดคือเก่าครับ น้ำยานี่เราใส่ด้านบนก่อน เพื่อให้มันไหลลง นี่ครับ ใส่ด้านบนให้มันไหลลง ตัวนี้จะยากกว่าหมู่นะครับ ยากหยัง ยากคือเราต้อง นี่ครับวิธีเก็บรายละเอียด เราก็คมตัวนี้ เราจะเอาให้มันเป็นรูปแบบใดเราก็คมแต่งเอานะครับ เอาแปรงแต่งเอานี่ครับ ได้รายละเอียดสำคัญในช่วงใต้พินนะครับ ช่วงใต้พินนี่ต้องเบิ่งดีๆนะครับมันจังสิบ่ได้หัวเข้าในกล่องนะครับ นี่ครับ นี่คือแล้วชั้นหนึ่ง มานี่ตัวนี้ ฝั่งนี้เขาก็คมเขาคือเก่าครับ นี่ครับ คมเขาตามรูป สำคัญเบิ่งใต้พิน ใต้พินนี่สำคัญที่สุด เพื่อมันจะบ่ได้หัวเข้าในกล่องนะครับ เวลาน้ำอันนี้จะบ่ได้เข้าในกล่อง บัดนี้เราก็วางชั้นสองนะครับ ชั้นสองนี่เราก็ลงเลย นี่ครับชั้นสอง เราจะใส่แนวนี่สามชั้นนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมสิใส่สองชั้นยาวไปผุนก่อน ชั้นสามจังวางอีกเทื่อหนึ่งนะครับชั้นสามนี่คือ เป็นแล้วนะครับเฮ็ดสามชั้น ที่เขาว่าเฮ็ดสี่ชั้นห้าชั้นนี่ผมว่า มันบ่น่าสิแม่นนะครับ ผมว่าเขาสิเฮ็ดสามชั้นคือกันเบิดนี่แหละ นี่ครับตัวนี้เราก็ไล่เข้าไปให้มันเต็มกับชั้นแรกถ้ามันบ่เต็มมันจะเป็น เห็นบ่ครับมันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันเต็มนี่มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับถ้ามันเต็มมันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้ามันบ่เต็มมันจะเป็นคือฟองอากาศ นี่ครับ พยายามไล่ให้มันเต็ม นี่ครับไล่ดีๆแล้วก็ สำคัญส้นนี่อย่าให้ โผล่นะครับนี่ส้นนี่เราพยายามเก็บดีๆเลย น้ำยาหลายบ่เป็นหยังครับ ให้มันหล่นมันหลายไว้บ่เป็นหยัง นะครับรอบสองเฮาก็จิกเข้าแนวนี่คือเก่า สำคัญนี่อย่าให้มันเป็นชั้นไผชั้นมันนะครับ เฮาแล่นให้มันเป็นชั้นเดียวกันเลย นะครับ คือแนวนี้ เป็นชั้นเดียวเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ตัวนี้เฮาปกสองชั้นไปแล้วบัดนี้ ชั้นที่3เฮาก็มาไล่ปกอีก ตัวนี้คือชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3ของตัวช่วงนี้นะครับม้วนนี้เฮาสองชั้นชั้น3นี่คือพร้อมตัวกล่องนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาสิไล่3ชั้นเลย ผมย่านมัน เวลาเฮาจิกเข้ามันสิบ่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ มันต้องคอยเฮ็ดใจเย็นๆนะครับถ้าเฮ็ดไปโหลดมันก็ได้อยู่แต่ว่ามัน สิได้บ่ดีนะครับ นี่ครับ คือแล้วจุดนี้นะครับ บัดนี้ก็ ไปจุดต่อไปครับบัดนี้ นี่คือแล้วตัวนี้ บัดนี้เฮาก็จะมา จุดที่2ครับ นะครับ นี่คือจุดที่2ก่อนอื่น เฮาก็ต้อง ทาน้ำยาก่อนนะครับ จุดที่เฮาจะเฮ็ด นะครับ ทาน้ำยา ทาน้ำยาแล้วก็ ผ้านี่เฮาเฮ็ดซ้ำเก่านะครับ ประมาณ20เซน15หรือ20เซนได้ ฉีกเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อน ฉีกเพื่อหยังเพื่อว่า ตัวนี้มันเป็นตัวโค้งนะครับ มันเป็นส่วนโค้ง มุมด้านบนนี่เฮาเฮ็ดสั้นๆแนวนี่ เพื่อบ่ให้ส้นมันโผล่ขึ้นมานะครับ ด้านบนตัวที่2เฮาก็ จังต่อไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เฮาจะเฮ็ด3ชั้นคือกันแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ด2ก่อน ชั้น3จังมาไล่เก็บอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับตัวสุดท้ายเฮ็ดสั้นๆแบบนี้ แล้วก็ปกอย่าให้ส้นมันโผล่นะครับ ถ้าส้นโผล่ก็ได้อยู่แต่ว่าเราต้องมาขัดอีก อันนี้คือผมบ่ต้องการขัดนะครับ คืออยากให้จบไปเลย นี่ครับเราก็ไล่ไปแนวนี้เลย นี่ครับบัดนี้เราก็ไล่ลงมา มันก็จะบ่มีฟองอากาศนะครับ คือเราเฮ็ดให้มันอิ่มนี่ เราก็เพื่อไล่แนวนี้ นี่ครับ ก็จะสนิทเลย นี่ครับ มันจะออกมาเป็นรูปแบบ แบบนี้นะครับ บัดนี้เราก็มาลงชั้นสองเลยบัดนี้ ตัวนี้ น้ำยาของตัวนี้มันไหลลงมา เราก็ปาดลงมาเบิ่งน้ำนะครับ ถ้ามันไหลลงมาเราก็ต้องเช็ดออกน้ำ เพราะว่าถ้าบ่เช็ดเราต้องได้มาไล่ขัดอีกเทื่อนึง บัดนี้เราก็มาไล่รอบสองนะครับ ไล่รอบสองก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับกับรอบแรก ก่อนอื่นฉีกตัวมุมด้านบน ลงก่อน นี่ครับ บัดนี้ก็ ฉีกด้านนอก ไล่ เพราะว่าถ้าเราฉีกด้านในขุยมันจะหล่นลงนี่นะครับ เราต้องฉีกด้านนอก นี่ครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้สองชั้นสามชั้นนะครับ ตัวนี้สองชั้นเฮาเฮ็ดสามชั้น แต่ว่าชั้นสามนี่ลงทีหลัง เพื่อ มันจะง่ายขึ้นมานะครับ นี่ครับชั้นสอง กระป๋องอาจจะบังแน่เด้อครับจักหน่อย เพราะว่ามุมกล้องทางนั้นมันจังจะสว่างจะได้เห็นชัดๆนะครับ กระป๋องก็ อยู่ตำแหน่งที่บังพอดี นะครับ เราพยายามไล่กลับม้วนใดที่เป็นเส้นขุยๆ เราก็แปรงไล่ทา มันก็หายแล้วนะครับ อันนี้คือขันตัวนี้เราก็ไล่ทาเลย เพราะว่าเราแล้วแหละ น้ำยาม้วนที่ไหล ออกมานี่เราก็ เก็บมาไล่ทาก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ ตัวที่สามครับ อันนี้ ตัวที่สามแล้วก็ตัวนั่นเป็นตัวสุดท้าย นะครับ เราก็ลง ทาน้ำยาก่อนนะครับ น้ำยาทาก่อน น้ำยาตัวนี้ทาก่อน เราก็ คือเก่าครับ ผ้าลงคือเก่า นี่ครับ ตัวนี้สั้นแรก วันนี้เขาก็ ลงน้ำยาเลย คือมีผม ผู้ใดมายาวครับ นี่ครับเราก็ลงไปแนวนี้แหละครับ จนครบสองสั้นสั้นที่สามนี่เราต้องทาให้มันแห้งอีกนะครับ ก็พอดีมืออื่นมาห่มพร้อมตัวนั้น ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้านี่เราก็เป็นหุ่มกล่อง ไปเทละอย่างเทละหน่อยครับ มันจังได้เบิ่งละเอียดแน่ เพราะว่าถ้าเฮ็ด รวบรัดหลายมันสิบ่ละเอียดนะครับอันนี้ไปเทละอย่างเบิ่งไปเทละอย่างเอา ถ้าผู้ใดอยากเข้าใจอยากเบิ่ง เฮ็ดออกมามันก็บ่ได้มีปัญหานะครับบัดนี้ถ้าเราเฮ็ดออกมา เบิ่งเทื่อละหน่อยๆแนวนี้ คลิปตัวนี้ผมบ่ได้ตัดต่อนะครับมีแต่ อันนี้แล้วก็ลงเลย ถ้าตัดต่อนะมันสิเป็น ข้ามขั้นตอน อันนี้คือลงให้เบิ่งเลย บัดนี้เราก็ลง รอบที่สองครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ครับ คือจบรอบสอง น้ำยานี่ มันก็สิเบิดนำจั่งซี้แหละครับ เฮาก็มาเฮ็ดจอกๆ แจ๊กๆ แบบนี้ ถ้าโตเรือน่ะมันบ่ค่อยอันนี้ดอกครับ มันเบิดน่ะ มันกาได้อยู่โตเรือ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดแนวนี้มันก็เบิด น้ำยาเบิดไปนำ เทื่อละโล 2 โล เทื่อละเคิ่งโล ก็เบิดไปนำจั่งซี้แหละ จั่งว่าผมว่ามัน ถ้าไล่รวมน่ะมันแม่นอยู่ คือลำหนึ่งนี่ ลำน้อยแนวนี้ก็ 50 โล มันก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดนะครับ ผู้เฮ็ดบ่อันนี้ก็ ผู้เฮ็ดประหยัดแหน่ก็ 40 โล มันก็แล้วแต่ผู้เฮ็ด แต่ว่าผมเฮ็ดน่ะเบิด 50 โล คือลำยาวน่ะก็เบิด 70 โล ก็แล้วแต่ทรงเรือ แล้วแต่การที่เฮายึดเฮาใส่ เฮ็ดจอกๆ แจ๊กๆ หลายบ่ มันก็เบิดไปตามตัวนั้นแหละครับ นี่ครับ ตัวนี้คือสองชั้น บัดนี้เฮาจั่งมาแล่นชั้นสามอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับ ผมสิไล่ตัวนี้ ตัวทางหลังเฮาก็เฮ็ดคือกันล่ะครับ กับทางหน้า เฮ็ดสูตรเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้น้ำยาเบิด เดี๋ยวผมสิปิดคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดให้เบิ่งทางหลังมันก็คือกันแหละครับ เดี๋ยวผมเอาจนน้ำยาเบิดแล้วครับ จั่งปิดคลิปเที่ยวเดียว สิได้อยู่ชั้นหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เฮาสำคัญ สำคัญสุดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ใต้พิณนี่ คือสำคัญกว่าหมู่เลย ช่วงใต้พิณ ใต้พิณนี่ต้องเน้นๆ ที่สุด ตัวนี้เฮาอาจจะเฮ็ดรอบเดียว เพราะว่าน้ำยาอาจจะเบิดนะครับ ผมก็จะปิดคลิปเลย เดี๋ยวจั่งสิมาหุ้มชั้น 2 ชั้น 3 พร้อมตัวนั้นนะครับ จุดที่สำคัญนี่เฮาพยายามเน้น พยายามเบิ่งดีๆ ค่อยเฮ็ดค่อยทำนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นชั้นเดียว นี่ครับ น้ำยาผมสิเบิดละ อย่างน้อยหนึ่งก็ได้อยู่ชั้นหนึ่ง ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดน้ำยาให้อิ่มๆ ผ้าอิ่มน้ำยานะครับ ตัวจิกเข้าเฮาจั่งจิกทีหลัง ว่าแต่น้ำยาสิพอ พอบ่ล่ะ นี่ครับ คือน้ำยาบ่พอ เฮาก็เฮ็ดให้มันพอ คือตัวนี้คือเฮาต้องรีดน้ำยาออกจากแปรง น้ำยาเบิดนะครับ สมใหม่ก็กระเทิน ตัวนี้คือเฮารีดออกจากแปรงที่เฮาเฮ็ด แล้วก็มาเก็บเอาอยู่ม้วนที่มันหล่นมาทางนี้ นะครับ ก็พอได้อยู่ ครับ บัดนี้เราก็มาต่ออีกนะครับ นี่ครับ เราพยายามเน้นๆ จุดนี้นะครับ จุดที่อยู่ใต้ท้องพิณที่ผมว่านะครับ เพราะว่าถ้าเน้นจุดนี้บ่ได้ น้ำมันสิรั่วเข้ากล่อง พยายามเน้นๆ นี่ครับ ก็แล้วแล้วนะครับในคลิปนี้ ตัวนี้เหลืออยู่แปรง ผมก็เอามาทาขันกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ